Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ตอนที่ผมเล่นนะครับ แล้วผมก็จะมานั่งอธิบายละกันนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคอมเมนต์นะครับสอบถามวิธีการแกะ puzzle พวกเป็นวงห่วงนะครับที่ยิงลูกบอลผ่านว่าเป็นห่วงไฟห่วงลมอะไรพวกนี้นะครับ ว่ามันทำงานยังไงเนาะผมก็เลยไปเอาคลิปนี้ที่ผมอัดไว้ออกมาทำก่อนนะครับเอามาทำเอามาโพสต์ก่อน เพราะว่าผมสามารถอธิบายหลักการทำงานของห่วงได้ภายในคลิปนี้นะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับ quest นี้ที่ผมเอามาอธิบายเนี่ยก็คือจะเป็น quest ที่อยู่เกาะนี้ตามในรูปที่ผม pause วิดีโออยู่เลยนะครับผมมันจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายเนาะ quest เลยเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับตรงขอบขอบมันจะเป็นหลุมคล้ายๆปากเหวนะครับตรงขอบขอบเนี่ยเราจะเห็นวิญญาณซีรีส์อยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นวิญญาณลมของเมืองลมเลยนะครับผมนี่นะครับแบบนี้เลยเมื่อเราเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับมันก็จะขึ้น quest นะครับชื่อ quest ว่าทางกลับบ้านที่คดเคี้ยวนะครับเนื้อหาหลักของ quest ก็คือให้เราพาน้องวิญญาณตัวนี้เนี่ยที่มันหลงทางนะครับกลับไปยังเมืองมอนสตาร์นะครับผมอ่ะเมื่อเรามารับ quest ก็คือเมื่อเราเดินมาใกล้แล้วเนี่ยมันก็จะมีบทสนทนาของไพมอนขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็ตามคลิปเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับก็ตามน้องไปเรื่อยๆเลยนะครับผมมันจะวนลงไปในหลุมเนาะเจอมอนก็เคลียร์ลงไปนะครับ นี่นะครับจนมาถึงก้อนหินด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะให้เรากดตรวจสอบแผ่นหินด้านข้างนะครับผม นี่นะครับแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ธาตุต่างๆโผล่ขึ้นมานะครับนี่นะครับผมขอพอสตรงนี้ก่อนนะครับก็คือให้เราจำสัญลักษณ์ตั้งแต่ล่างขึ้นไปบนนะครับ ก็คือน้ำแข็ง ลม ไฟแล้วก็น้ำนะครับซึ่งมันจะให้เราใช้ธาตุในการโจมตีเสานะครับผมบริเวณตรงกลางวงนี้เนาะวงทางด้าน minimap นะครับผมที่ผมชี้อยู่นะครับในวงนี้แหละมันจะมี puzzle ตรงกลางให้เราเล่นอยู่นะครับผม เสาแรกเสาน้ำแข็งเลยนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมโจมตีไปแล้วนะครับผมก่อนที่ผมจะวิ่งไปดูรูปตรงนั้นนะครับก็คือผมเอาน้องแพะเนี่ยยิงธนูใส่ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเสาน้ำแข็งก็จะติดแล้วนะครับเป็นเสาแรกนะครับผม นี่นะครับมันมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นก็เป็นลมนะครับผมก็ให้ใช้เป็นตัวละครลมนะครับไม่ว่าจะเป็นซูโครสนะครับหรือเวนตี้หรือว่าตัวละครหลักที่เป็นธาตุลมนะครับหรือว่าจะเป็นเซียวนะครับให้โจมตีธาตุลมใส่เสานี้นะครับผม นี่นะครับเป็นเสาที่สองเสาที่สามเป็นไฟนะครับ ตรงนี้นะครับผมขออธิบายก่อนให้เราเอียงเสาลมตรงกลางนะครับไปทางด้านตรงข้ามกับที่เราจะยิงก่อนนะครับหลักการทำงานของวงสีเขียวหรือว่าวงลมก็คือมันจะดีดลูกบอลนะครับที่เรายิงไปเนี่ยไปทางทิศลูกศรที่มันชี้ตรงขอบนะครับผมวิธีการเอียงก็คือให้เราเดินเข้าไปคุยกับเสานะครับมันจะมีเอียงแบบที่หนึ่งกับเอียงแบบที่สองนะครับก็คือก็ลองกดดูนะครับมันจะมีเอียงไปทางนู้นกับเอียงมาทางนี้แหละซ้ายกับขวานะครับผมแรกๆเนี่ยให้เราเอียงไปตรงข้ามกับด้านไฟก่อนนะครับแล้วก็เอาลูกบอลยิงลอดห่วงกะว่าให้มันลอดห่วงไฟแล้วก็ไปโดนห่วงสีเขียวตรงกลางนะครับผม นี่นะครับลักษณะการชิ่งของมันก็คือบอลของเราที่เรายิงลอดห่วงไปเนี่ยมันจะติดไฟแล้วก็ไปโดนลม ซึ่งลมมันเอียงไปทางนู้นเนี่ยมันก็จะดีดลูกบอลไปทางนู้นซึ่งไปโดนเสาไฟที่อยู่ด้านบนนะครับผม นี่เสาไฟก็จะติดนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็มาเอียงกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับผม แบบนี้นะครับให้มันเอียงไปทางนู้นต่อนะครับทีนี้เราก็ยิงลูกบอลนะครับ ลอดให้มันลอดสองห่วงเหมือนที่เรายิงเมื่อสักครู่นะครับให้มันย้อยลงตรงกลางแล้วก็ไปโดนห่วงลมด้วยนะครับผม นี่นะครับมันก็จะไปโดนเสาน้ำด้านบนนะครับมันก็จะติด นะครับ ทีนี้ผมขอพอสก่อนนะครับก็คือถ้าใครจะไม่ใช้กลไกตรงกลางเนี่ยจะต้องมีธนูน้ำแข็งธนูลม ธนูไฟแล้วก็ธนูน้ำซึ่งตัวละครของผมที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีครบทั้งสี่ตัวนะครับแต่ว่าผมอยากจะมาอธิบาย puzzle ตรงนี้ให้คนที่ไม่มีตัวละครธนูทั้งสี่ธาตุหรือว่าเป็นการผ่าน puzzle แบบปกตินะครับผมเนาะก็คือเมื่อเราเรียงลำดับธาตุถูกต้องแล้วก็โจมตีเสาตามลำดับแล้วเนี่ยมันก็จะมี teleport portal ขึ้นมาตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วมี monster ออกมาเนาะ ก็ให้เรากำจัดไปตามปกตินะครับผม นี่นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเก็บเป็นลมตรงพื้นนะครับเพื่อสร้างเป็นพายุดีดตัวเราขึ้นไปเพื่อไปเข้า portal ตรงกลางนะครับซึ่งไอ้วิญญาณลมซีรีส์เมื่อสักครู่ที่เราตามมันมาเนี่ยมันเข้าตรงกลางไปแล้วนะครับผม วิธีการเก็บเป็นเศษลมด้านข้างก็คือให้เก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะเอามารวมตรงจุดนี้นะครับ ให้มาเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างเสาน้ำแข็งตรงนี้นะ อันที่หนึ่งนะครับผม
ついていきます。
แล้วก็อันที่สองอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งเก็บอันสุดท้ายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม หลังจากนั้นมันก็จะมีพายุขึ้นมานะครับ แล้วก็ดีดตัวเราแล้วก็ร่อนเข้า portal ไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นเรากับวิญญาณนะครับผมก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นแถวๆโซนเมืองมอนสตาร์แล้วนะ นี่นะครับผม ก็คือเราพาน้องกลับมาส่งนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นเราก็วิ่งตามน้องไปตามปกตินะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็เป็นหินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาตัวละครอะไรก็ได้นะครับ ที่ทำลายหินได้มาทำลายนะครับผม นี่นะครับ เมื่อพาน้องมาส่งเสร็จมันก็จะผ่านแล้วนะครับสำหรับ quest ทางกลับบ้านที่คดเคี้ยวนะครับผม ก็จะได้ Primogem แล้วก็มีกล่อง Luxury อยู่ตรงนี้ให้เราเก็บอีกหนึ่งกล่องนะครับผม ก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบ Primogem นะครับสำหรับ quest นี้เนาะ ส่วนใครยังไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสำหรับหลักการโยนบอลเข้าห่วงที่ผ่านระหว่างเสาไฟเสาลมอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์สอบถามมานะครับผมพอดีว่ามันเป็นคลิปที่ผมอัดมานะครับ มุมบางมุมเนี่ยผมไม่สามารถเดินไปให้ดูได้ว่ามันเอียงอะไรยังไงเนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับผม อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายครับผม